สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรูปแบบของการเรียนการสอนในลักษณะ on demand นะคะ เรามาเปลี่ยนรูปแบบการสอนกันบ้างจากในส่วนของ Meet พบหน้าเจอหน้ากันลองมาเป็นในส่วนของ on demand กันบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ครูผู้สอนก็เช่นเคยนะคะ คุณครูศรัณยาจูพันธะนะคะ จุดประสงค์ของบทเรียนนะคะ 1. อธิบายกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ 2. จำลองอิเล็กทรอนิกส์อย่างง่ายได้นะคะ ชวนคิดนะคะ นักเรียนลองคิดดูนะว่าไฟฟ้าคืออะไร นักเรียนคิดว่าไฟฟ้ามีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันหรือไม่อย่างไรคะ ลองมาคิดกันดูไฟฟ้าคืออะไรเอ่ย ติ๊กตอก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 ถ้าคิดได้แล้วลองพูดลองบอกกับตัวเองว่าไฟฟ้าคืออะไร จะเหมือนกับที่ครูให้นิยามให้ความหมายไว้หรือเปล่าลองมาดูกันนะคะ แล้วครูจะให้ในส่วนของตรงนี้ก่อนว่าไฟฟ้ามีความจำเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนลองคิดดูนะ ในโรงพยาบาลนะคะ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ในโรงพยาบาลที่ช่วยชีวิตคนไข้เนี่ยมักจะใช้ไฟฟ้านะคะ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ ถ้าเกิดในโรงพยาบาลไฟฟ้าดับนะคะ ก็จะมีในส่วนของเครื่องปั่นไฟ เครื่องสำรองไฟมาใช้ เพื่อที่ว่าจะได้ช่วยชีวิตคนไข้ อย่างเช่น อุปกรณ์ในส่วนของเครื่องทำออกซิเจนนะคะ เครื่องกระตุ้นหัวใจนะคะ ซึ่งมีความจำเป็นกับคนไข้มากเลยนะคะ ถ้าคนไข้ขาดเครื่องพวกนี้ไปก็อาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้นะคะ เรามาดูความหมายของไฟฟ้ากันนะคะ ไฟฟ้าคืออะไร นักเรียนจดนะคะ ตรงนี้จดตรงที่ครูวงสีแดงๆไว้นะคะ ไฟฟ้านะคะ คือพลังงานรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนหรือโปรตอนนะคะนำมาใช้เปลี่ยนเป็นพลังงานรูปแบบอื่นนะคะพลังงานรูปแบบอื่นที่เปลี่ยนไปก็จะมีนะคะ เช่น เขียนตามที่ครูเขียนด้วยนะคะ จดที่ครูวงแล้วก็เขียนตามที่ครูเขียนให้ดูใหม่อีกครั้งอันนี้ด้วยนะคะ ด้วยปากกาสีแดงของครูนะ เช่นเปลี่ยนเป็นรูปแบบอะไรคะ รูปแรกเรามาดูรูปนี้กัน เปลี่ยนเป็นพลังงานแสงนะคะ แสงสว่างนะคะ เรามาเขียนกันนะ ลายมือครูอาจจะไม่สวยนะคะ มันเขียนยากนิดนึงนะคะ พลังงานแสงนะคะ ต่อมาเรามาดูกันภาพที่สอง ภาพที่สองคืออะไรคะภาพนี้เป็นลำโพงนะคะ แล้วก็มีเสียงออกมา ก็เปลี่ยนเป็นพลังงาน เสียงนะคะ เขียนนะคะ พลังงานเสียง อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มันค่อนข้างจะเขียนยากนะลูกนะ อึ๊บอึ๊บยอยักษ์เขียนดูไม่ได้เลย ต่อมาอันสุดท้ายเป็นรูปดวงอาทิตย์กับโซลาร์เซลล์ พลังงานอะไรคะ พลังงานความร้อนนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ให้น้องจดนะ พอจดเสร็จสมมติครูเปลี่ยนสไลด์ถัดไปน้อง stop จดก่อนนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนค่อย play ดูใหม่นะคะ ต่อมาเราพูดถึงประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะตะกี้ที่ยกตัวอย่างมานะคะ ก็ไปอยู่ในรูปแบบของพลังงานไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของแสง แสงสว่างความร้อนนะคะ เสียงนะคะ เรามาดูภาพกัน เรามาดูในตัวอย่างนี้ประโยชน์ที่เราเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นในรูปแบบอื่นอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงก็คือ อย่างเช่นหลอดไฟจะเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงสว่างนะคะ เปลี่ยนไปในรูปแบบของพลังงานความร้อนนะคะ อย่างเช่นเตารีด หม้อหุงข้าวนะคะ ไมโครเวฟ กระทะไฟฟ้านี่ก็จะอยู่ในรูปของพลังงานความร้อนนะคะ สุดท้ายโทรทัศน์นะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงานรูปแบบไหนเอ่ยลองคิดกันดูก่อน ก่อนที่จะตอบ โทรทัศน์ก็จะเปลี่ยนใน2รูปแบบนะคะ ก็จะเป็นพลังงานแสงแล้วก็พลังงานเสียงนะคะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของ ตู้เย็น ตู้เย็นเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นอะไรเอ่ย พลังงานความเย็นนะคะ มีอีกอันนึงที่จะนักเรียนอาจจะตอบผิดนะคะ พัดลมนะ พัดลมกับสว่านเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานการหมุนของมอเตอร์นะคะ เพื่อให้ตัวพัดลมทำงานเพื่อให้สว่านสามารถเจาะได้นะคะ ชวนคิดอีกครั้งหนึ่ง อิเล็กทรอนิกส์คืออะไรคะ แล้วเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าอย่างไร เราลองมาคิดดู อิเล็กทรอนิกส์คืออะไรเอ่ย แล้วเกี่ยวข้องกับไฟฟ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ลองคิดดูก่อนนะ ก่อนที่จะมาดูเฉลยนะคะ มาดูกันว่าอิเล็กทรอนิกส์คืออะไรนะคะจดก่อนจดตามที่ครูวงเลยนะคะความหมายของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหมายถึงการควบคุมการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้านะคะเพื่อให้ได้ปริมาณหรือทิศทางการเคลื่อนที่ตามที่ต้องการนะคะโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะนี่ก็คือความหมายของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จดนักเรียนจดก่อนนะคะนักเรียน stop ไว้ก่อนก็ได้แล้วก็จดต่อนะคะเดี๋ยวครูจะไปสไลด์ถัดไปนะคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะตัวอย่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในที่นี้เช่นไดโอดเปล่งแสง ไดโอดเปล่งแสงหรือว่าเราเรียกอีกอย่างนึงว่าหลอด LED นะคะ ต่อมาก็คือ IC นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สัญลักษณ์การใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ วงจรไฟฟ้าเราไปประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันซึ่งในไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีในส่วนของวงจรไฟฟ้าประกอบไปด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อมต่อกันนักเรียนลองมาดูในภาพ background ด้านหลังตรงเนี้ย นะคะพวกภาพตรงเนี้ยครูก็จะจินตนาการไปว่าเหมือนตึกหลายตึกเนี่ยมีตึกเนี่ยตึกเล็กตึกใหญ่ตึกมากตึกน้อยนะคะอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะตึกหลายตึกเรียงกันเปรียบเสมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งอุปกรณ์สีดำๆเนี่ยก็จะมีจุดมีเส้นลายวงจรเราเรียกกันว่าเป็นวงจรไฟฟ้านะคะ เรามาดูตัวอย่างวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของวงจรไฟฟ้าของไฟฉายจะประกอบไปด้วยนะคะอะไรบ้างเรามาดูกันทำยังไงมันถึงจะครบวงจรทำยังไงมันถึงสามารถใช้งานได้นะคะในส่วนของวงจรไฟฟ้าของไฟฉายนักเรียนอาจจะเคยเรียนกันมาบ้างแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นไฟฉายลักษณะเรามาผ่าดูข้างในกันว่าวงจรไฟฟ้าเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันเริ่มจากเดี๋ยวขอ ชี้ก่อนเขียน เริ่มจากในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เราต้องมีตัวให้พลังงานก่อนก็คือแบตเตอรี่เป็นตัวสิ่งที่ให้พลังงานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเรานะคะกับไฟฉายของเรา แบตเตอรี่นะคะเมื่อมีพลังงานแล้วมีตัวให้พลังงานไฟฟ้าแล้ว นะคะตัวให้พลังงานแล้วเราก็จะมีในส่วนของสวิตช์นะคะใช้สำหรับ เปิดปิดนะคะนักเรียนลองนึกดูสิ หลอดตัวเนี้ยไฟฉายเนี่ยเราจะไม่เปิดตลอดเวลาใช่ไหมคะเราก็จะมีการปิดนะคะก็จะมีตัวควบคุมการเปิดปิดก็คือสวิตช์นะคะเมื่อกดสวิตช์วงจรจะครบแบตเตอรี่ก็จะให้พลังงานไปหลอดไฟก็จะเกิดความสว่างขึ้นมาทำให้เรามองเห็นในที่มืดได้ใช่ไหมคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะสัมผัสกับขั้วของหลอดไฟทำให้หลอดไฟสว่างนะคะ เมื่อเราไม่ใช้งานเราก็กดสวิตช์ปิดซะนะคะ การทำงานก็จบกันนะคะ จบการทำงานเนาะ อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เราพบในชีวิตประจำวัน อุปกรณ์แรกนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดแสง นักเรียนลองคิดดูอุปกรณ์ไฟฟ้าใดบ้างที่ทำให้เกิดแสงนะคะ ในส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดแสงบางคนตอบ หลอดไฟกับครู โคมไฟ ไฟฉายนะคะ แต่อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดแสงจริงๆ เรามาดูกันว่ามันคืออะไรค่ะ พวกนี้มันก็คืออุปกรณ์ที่ทำให้เกิดแสงสว่างนะคะ แต่ตัวที่ทำให้เกิดแสงคืออะไรมาดูกันนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดแสง ตัวที่ทำให้เกิดแสงอย่างที่บอกไปก็คือตัวหลอด LED หรือไดโอดเปล่งแสงนะคะ พวกไดโอดเปล่งแสงเนี่ยที่เราเห็นกันก็จะอยู่ในส่วนของ สัญญาณไฟจราจรเห็นไหมมันก็จะเป็นจุดๆนะคะ ป้ายไฟ นะคะ ป้ายโฆษณาต่างๆนะคะ ป้ายไฟโอป้า สัญญาณไฟเนาะ พอติดไฟแดงเราก็จะเห็นแล้ว มีไฟ มีหลอดแสงสีต่างๆขึ้นมานะคะ ในส่วนของสัญญาณไฟจราจรนะ ต่อมานะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดแสงอีกอันนึงก็คือตัวต้านทานนะคะ เป็นตัวที่ควบคุมความเข้มความสว่างของแสงนะคะ ซึ่งตัวต้านทานก็มีขนาดแล้วก็ ขนาดไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าเราจะใช้งานใน ลักษณะมากน้อยเพียงใดนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่อมาก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ ในที่นี้เสียงเหรอ เสียงมาจากอะไรบ้างเอ่ย เราก็จะนึกถึง โทรทัศน์ ลำโพง หูฟัง โทรโข่ง วิทยุนะคะ แต่จริงๆแล้วตัวที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้านะ ไม่ใช่ปากเรา ปากเราทำให้เกิดเสียงจริง แต่ไม่ใช่อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ตัวที่ทำให้เกิดเสียงเรามาดูกันคืออะไร นะคะ คือออดไฟฟ้าหรือบัซเซอร์นะคะ เป็นตัวที่ทำให้เกิดเสียง จะพบในส่วนของออดเสียงบ้านนะคะ สมมติเราไปบ้านเพื่อน สมมุติบ้านเพื่อนมีออด เรากด ติ๊งดาว ติ๊งดาวนะคะ ก็จะมีเสียงเกิดขึ้นเหมือนเราเข้าเซเว่นใช่ไหม เราก็จะนึกถึงจะมีออดเสียงอยู่ ตืด นะคะ เราจะรู้นะคะว่านะ มีเสียงเกิดขึ้นนะคะ ก็เกิดจากออดไฟฟ้าหรือตัวบัสเซอร์นี่เองนะคะ ต่อมา จะพบในส่วนของการ์ดอวยพรวันเกิดนะคะ Happy birthday to you พอเราเปิดปุ๊บ ก็จะมีเสียง เสียงนี้เกิดจาก ตัว buzzer ที่อยู่ในการ์ดอวยพรวันเกิดนะคะ แต่ว่าต้องเป็นลักษณะแบบการ์ดแบบมีเสียงนะ การ์ดธรรมดามันไม่มีเสียง มันไม่มีตัว buzzer นะคะ ต่อมาอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ อะไรเอ่ย อุปกรณ์ไฟฟ้าเกิดการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ ก็จะมีในส่วนของ เดี๋ยวครูเฉลยให้ก็จะมีมอเตอร์นะคะ มอเตอร์เป็นยังไงเรามาดูกันนะคะ มอเตอร์ก็จะมีอยู่2ประเภท ก็คือประเภทแรก มอเตอร์ไฟฟ้าแบบกระแสตรงนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของพัดลม เครื่องซักผ้านะคะ ในส่วนนี้ก็จะให้พลังงานนะคะ ใช้เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน เห็นไหมพัดลมก็มอเตอร์หมุนนะคะ เครื่องซักผ้าก็ใช้หมุน ต่อมามอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ เราพบในส่วนไหนบ้าง เราพบในส่วนของ เครื่องปั๊มน้ำ ตู้เย็นนะคะ เรามาดูสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานกันว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะ นักเรียนวาดด้วยนะ วาดแค่นี้ทำตารางด้วยก็ได้นะคะ เราเขียนหัวอุปกรณ์นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วเราก็เขียนด้านซ้ายเป็นแบตเตอรี่ 1.5 โวลต์นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไอ้ภาพตัวแบตเตอรี่ตัวเนี้ยไม่ต้องวาดเราเขียนข้อความพอนะคะ เราก็วาดสัญลักษณ์ตรงนี้ไปเนาะว่า ลักษณะสัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เราเขียนตรงนี้ด้วยว่าพบในอุปกรณ์ เช่น รีโมท รถบังคับ ไฟฉาย โทรศัพท์ นาฬิกานะคะ นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ที่เราพบนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ จดนะ จดถ้าไม่ทัน stop ไว้แล้วเดี๋ยว ค่อยไปสไลด์ถัดไปต่อนะคะ ต่อมาตัวสวิตช์นะคะ จดตรงที่ครูวงสวิตช์หน้าตาสัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้เป็นวงจรเปิดหรือวงจรปิดคะ จากภาพที่ครูวง วงจรปิดนะคะ เพราะอะไร เพราะมันไม่ครบวงจร ถ้าวงจรเปิดตรงนี้ต้องมาติดกันนะคะ ไฟฟ้าเดินทั่วถึง มันก็จะเป็นลักษณะวงจรเปิด เดี๋ยวครูมาดูภาพวาดทั้งสองภาพเลยก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นภาพวงจรเปิดนะคะ ขอครูวาดก่อน มีวงจรเปิดเขียนไปด้วยวงจร เปิดนะคะ นี่ก็จะเป็นวง จร ปิดค่ะ นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์สวิตช์นี้ก็จะพบในส่วนของโคมไฟ พัดลม ไฟฉาย คอมพิวเตอร์นะคะ ในส่วนนี้ก็เป็น สวิตช์ที่เราพบในอุปกรณ์พวกนี้ที่เราใช้งานกันอยู่ประจำนะคะ ต่อมา น้อง stop ไว้ก่อน จดให้เสร็จนะคะ แล้วค่อยไปสไลด์ถัดไปนะคะ จะบอกว่ากิจกรรมท้ายบทก็จะมีสัญลักษณ์พวกนี้นะคะ สัญลักษณ์ต่างๆนี่แหละ ถามว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร ให้นักเรียนตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ จดตรงนี้ด้วยครูลืมวงให้ อุปกรณ์ที่พบนะคะ ในส่วนนี้เนาะ ต่อมานะคะ ตัวต้านทานนะคะ ตัวต้านทานหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ยึกยือยึกยือหน่อยนะคะ เขียนนะคะ ตัวต้านทาน แล้วก็วาดสัญลักษณ์ของตัวต้านทานไปด้วยนะคะ นะคะ วาดให้ถูกต้องเนาะ ต่อมานะคะ หลอดไฟ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลอดไฟ ในส่วนของหลอดไฟเราจะพบในโคมไฟ ไฟฉาย หลอดไฟติดผนัง ติดฝาบ้านนะคะ เยอะแยะมากมายนะที่เราเห็นกันนะคะ ต่อมาอย่าลืมจดนะ จดที่ครูวงด้วยนะ ต่อมาไดโอดเปล่งแสงนะคะ โอ้ยหน้าตาไดโอดเปล่งแสง เรานึกออกนึกสัญลักษณ์มันว่าอ๋อมันเปล่งแสงนะ มันต้องมีประกายรังสีอะไรออกมาใช่ไหมหน้าตามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เขียนไดโอดเปล่งแสงนะคะ วาดสัญลักษณ์มาด้วยเนาะ ไดโอดเปล่งแสงพบในป้ายไฟ ไฟจราจร ป้ายโฆษณา หม้อหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าวพบตรงไหนที่เรากดไง ตรงปุ่มกดมันก็จะมีไฟเล็กๆอยู่นั่นแหละ เป็นตัวไดโอดเปล่งแสงนะคะ ไฟท้ายรถยนต์ เวลาเราถอยรถเลยจะมีไฟขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัวในส่วนของไดโอดเปล่งแสงนะคะ ต่อมาอนุจดไปด้วยนะ ต่อมา Buzzer นะคะ buzzer หน้าตาเป็นแบบนี้ ครูนึกถึง อ่างล้างหน้าเลย buzzer หรืออ่างล้างหน้า <laughs> สัญลักษณ์มันนะคล้ายๆอ่างล้างหน้าเลยเนาะ ว่าไม่ยากนะคะ จะพบในส่วนของออดไฟฟ้า กิ่งรถประจำทาง การ์ดอวยพรนะคะที่มีเสียงนะ การ์ดอวยพรที่มีเสียงนี่ก็คือจะพบในส่วนของตัว buzzer ก็คือ buzzer ก็คืออุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ สุดท้ายมอเตอร์ มอเตอร์โจทย์มอเตอร์ นะคะ สัญลักษณ์จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มอเตอร์ก็จะมีตัว M ไงง่ายๆถ้าเราจำเราสัญลักษณ์จำไม่ค่อยได้ คลับคล้ายคลับคลาเราก็ต้องลักษณะว่าเราต้องดูว่าอะไรที่มันบ่งถึงชื่อบ้างตัว M หมายถึงมอเตอร์นะคะ เราก็จะพบได้ในรถของเล่นนะคะ พัดลมนะคะ ต่อมาสุดท้ายสรุปนะคะ กลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นองค์ประกอบสำคัญในสิ่งของเครื่องใช้ ช่วยให้มนุษย์ทำงานได้สะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอจบนะคะ การเรียนการสอนเรื่องกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ